สวัสดีครับพี่น้อง ปุยนี่ไปนี่ไปนี่จะออกนี่ นี่ครับเฮามาฮอดแล้ว อ่าโรงเรียน อิหยังนี่ บ้านนาโพใต้นะครับผมเฮาสิมาหา อ่าพ่อใหญ่กานต์ชัยนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสกันเดี๋ยวไปหาถาม เพิ่นก่อนเดี๋ยวไปจอดร้านค้ากันเด้อ มา มาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกแหกมาน
มันต้องลงไปลงไปดีกว่าอย่าเข้าไปเลย
พี่ ไปพี่น้องไป
ลงไปเด้อไปถามครับ
เขาสิฮู้จักเพิ่นแน่นอน คนบ้านนี้เนาะไปพี่น้องไปถามกันว่าบ้านพ่อใหญ่กานต์ชัยอยู่ไส ได้ครับขอถามนะครับ บ้านพ่อกานต์ชัยอยู่ไสครับ ตรงไปอีกไกลบ่
ประมาณสามโล ไปเรื่อย
ประมาณสามโลแม่นบ่บ้านเพิ่นอยู่ติดติดติดทางบ่
บ่บ่บ่ ไปนี่เด้อสิบอก เป็น เข้าไปนี่เจ้าเจ้าเห็นบ้าน บ้าน เดี๋ยวเลยสะพานขึ้นเนินไปประมาณสามกิโลเนาะบ่ถึงดอกครับ
ครับ
สิมีร้านโอ้บ้านบ้านไม้หลังอยู่ขวามือน่ะ แต่แต่ว่าบ้านของของเพื่อนจะอยู่อยู่ซอย
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ เข้าไปประมาณ ร้อยกว่าเมตรก็เห็นบ้านเพื่อนผมมีสวนยางอยู่ในหัน
อ๋อ
ขี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบัดนี้มันสิ
เออ แต่จะไปเห็นบ้านหลังใหม่
ขวามือมันสิเป็นบ้านหลังใหม่มีสวนยาง
ครับ
เออ
บัดนี้ซ้ายมือมันสิเป็นทางแวเข้าบ้านกันชัย
เออ
อ๋อ
นั่นแหละ
ทางปูนดอกครับ
ตรงข้าม
ครับ
ครับผม
กันนั่นแหละ
ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ไปพี่น้อง ไปเอา นี่ครับโรงเรียนหม่องที่สิจัดงาน มื้ออื่นนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ประมาณอีกสองกิโลกว่านะครับ ตามที่อ่าร้านค้าเพิ่นบอกนะครับนี่ ก็สิไปหาพ่อกานต์ชัยไปเซอร์ไพรส์แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับมื้ออื่นวันที่สองนะครับที่โรงเรียนอ่า
มาเด้ อ มาเด้อขวัญเอ้
นาโพใต้บ่ใช่ไหมเนาะ
ย
ที่โรงเรียนนาโพ
นาโพใต้
นาโพใต้นะครับก็มาให้กำลังใจนะครับบัตรหน้างาน
คง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็บัตรเด็กน้อยหกสิบบาทนะครับ นี่ครับพี่น้องไปไปกันเรื่อยๆ ครั้งแรกนะครับที่มาอุบลเนี่ยครับที่ที่ขับรถมาเบิ่งหมอลำไกลขนาดพี่น้อง จาก เอ่อมากับนี่ครับพ่อฮักคนใต้สายอีสานนะครับผม ขี่รถมาจากใต้นะครับ ภูเก็ต
โอ้เกาะสมุยมันมี
ไม่ใช่ จากไหนนะแกมาจากไหนนะ
หัวหินจ้า
หัวหิน
ย้ายไปอยู่หัวหินแล้ว
มาอยู่หัวหินนะครับใจเพิ่นสุดยอดครับ
พอลูกสาวช่วย
ครับ
เดี๋ยวได้ย้าย
นี่พี่น้องแล้วก็ ออกมาเพิ่นออกมาจากหัวหินประมาณหกโมงแลงโอ้อยู่นี่มีฮอดต้นทุเรียนด้วย หกโมงแลง เฮ้ยเขาบอกผมว่าตรงไหนวะ
มันไม่ใช่ตั้ง จี พี เอส ไปแล้วเพราะว่านี่ นี่
มันให้วนกลับมาทำไม
มีก็อยู่แถวนี้ไงบ้านก็อยู่แถวนี้
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
บ้านอยู่แถวนี้
มันบอกว่าถ้ามีมันจะมีบ้านไม้ตรงข้ามซอย แล้วจะเป็นทางคอนกรีตเข้าไปบ้านแก
บ้านไม้ตรงข้ามซอย
ไม่รู้ไปรถ เนี่ยมันให้ยูเทิร์นแล้วมันให้ยูเทิร์นไปไหนอ๋อ
วนกลับมาที่เดิมแล้ว
ผมบอกแล้ว แถวเนี้ยไม่ธรรมดา อาจจะมีสิ่งลี้ลับกลับเป็นได้เฮ้อ
โอ้คุณผู้ชมครับ
นี่พี่น้อง
อันนี้มันเป็นเอ่อ
เรียก ฐานปฏิบัติการ ตำรวจตระเวนชายแดนสมเด็จย่า
ให้ให้ยูเทิร์นกลับเหรอ
ไปอีกไปอีกไปไปตรงบ้านไม้ตรงบ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
มึงมันอยู่กลับมาที่เดิม
นี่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 พอมีมีบ้านพี่น้อง เลี้ยวไม่ได้ดูรถหลังเลย
ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก
เมื่อกี้นี้ใช่เหรอ
ไปพี่น้อง รถบะเออบ้านเพิ่นสิเขาเพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นสิมาประมาณอีก
แน่ใจนะ
ร้อยกว่าเมตร สิมีสวนยาง
แล้วพ่อแชร์ location ไปไหน
แกอยู่นาแก
แกไม่ใช่
รถเด้อรถเด้อ
เข้าใจแต่แกแชร์ไปไหนเมื่อกี้
ไม่ดูเดี๋ยวนี่
คนนี้
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน ไอ้บ้านพ่อกานต์ชัยไปทางไหนครับ อยู่ทางไหนครับ ครับขอบคุณครับ ถอยกลับถอยกลับ นี่มันนี่ การมานำหาเพิ่นนี่ ยากขนาดพี่น้องเลย ไปครับไปถามแม่เพิ่น ว่าเพิ่นอยู่ไหนเนาะ โอ้ต้นกระโดน อยู่หม่องไหนครับผม
นี่บ้านพ่อกานต์ชัยบอก
แมน
ปั๊บไปนี่ ตรงมันจะมีมันมันมันจะมี คอนกรีต ขวามือสองหมองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปนี่มันจะหนาฐานคอนกรีต
เลยไอ้ฐานอันนี้ไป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 ยัง
เลยฐานตชดไปมันจะมีคอนกรีตขวามือไม่ต้องเลี้ยว เลยไปอีกขวาที่สองจังเลี้ยวเข้าไป
โอเคครับผม
จะเห็นเลยค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่พี่น้อง
ขอบคุณครับ
ชีวิต
คอนกรีตที่สองคือไปอีก
อืม
ก็ตรงที่ไม่เลี้ยวเมื่อกี้เลยทางการถูกเลี้ยว ที่ไม่ให้ยูเข้าไปน่ะ
ใช่เลยฐานปฏิบัติการไป เรียนโรงเรียนตชดโรงเรียนสมเด็จย่าแล้วนี่
เขาคงคิดว่าเราน่าจะเป็นหมอลำอ่ะลืมบอกเขาว่าเราเป็นหมอลำเหมือนกัน
บูเฮา หมอลำ
ลำเอวลำแข้งลำบาก
ลำบาก ลำบากลำบน
บากลำ เราร้องเพลงหมอลำไม่ได้สักคนเดียว
โอ้
เออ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 ไม่เป็นจ้า
อันใดห้องเพลงนี่ได้สั้นศาสตร์เรียนไปแล้ว
โค้งนี่เหรอ
เออนี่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 แหละนี่แหละนี่แหละ ถูกต้องแล้วนี่ละ
ขวานี่เหรอ
ใช่แล้ว บ้านไม้ตรงไหนวะไม่ง่ายนั่นจะตัวข่อยขนาดเลย
โอ้ย
มันมีฮอดบ้านโอ้
อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยซึงห้วยซึงอะไรก็ไม่รู้
ไปพี่น้องสิพ่อกันบ่บุ
เข้ามาในนี้เหรอ
เบิ่งทรงนี่ ไม่เป็นไร เราจะถามเราน่าจะได้ถามอีกรอบ
ในซอยนี้ใช่ไหม
จะสั้นตัว
บ้านพ่อกานต์ชัยรู้แค่ว่าเคยดูคลิปเสียนนต้นยางเยอะ
นี่ไงต้นยาง ต้นแล้วที่แกเยอะด้วยนะ
ใช่คน
ระดับมหาเศรษฐีนะ
มหาเศรษฐีของโขงเจียม
เออเศรษฐีแห่งบ้านนาโพ
มหาเศรษฐีของโขงเจียม มือแรงพ่อคันเดอร์แกบอกมือแรงพ่อคันเดอร์มาถึงอะไรวะ
ตอนเย็นเจอกันนะ
เขามีงานวันนี้เหรอ
ไม่
มือแรงพ่อคันเดอร์งงเลยกู
พี่น้องอาจจะฟัง ไม่ค่อยรู้เรื่องประเด็นนะครับ แกบอกว่าอันนี้ที่สอง นี่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิมาถืออีกบ่เปล่าหรือเปล่า นี่อ่างเก็บน้ำครับโอ้
แกพูดเลยนะฮ่าแดกดัก
เป็นตะเล่นแห้งครับพี่น้อง
แดกไม่แดกดักบ้านแกอยู่ไหน
ผมว่าบ่แม่นนั่นล่ะ ไม่ใช่แล้ววะ
พ่อการจ๋าบ้านพ่อการอยู่ไหนจ๋า
นี่แต่รอยรถแกนะ
รู้เห็นถึงขั้นลอยอีกเหรอ
โอ้ยจำได้คืออย่างนี้
โอ
โอ้ยแถวนี้เขาปลูกมะม่วงหิมพานต์กันวะ
้ พ่อการจ๋าบ้านพ่อการอยู่ไหนเนี่ยส่ง location มาก็วนไปวนมาไม่รู้ตรงไหน
ไม่พี่ add ไลน์แล้วโทรหาแกนะ
มันเป็นไลน์กลุ่มใหญ่มัน add บ่ได้
add ได้
add ไปถ้าแกไม่กดรับแกก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโทรเราต้องอย่าหมดความตั้งใจเอง
ไม่ผมจะผมจะถ่ายรูปอ่างเก็บน้ำลงกลุ่มแล้ว
อืม
แล้วให้แกบอกว่าอยู่ตรงไหน
เมืองเราอุตส่าห์บอกแกว่าสิบว่าสิบชั่วโมงอย่าไปทำงานเราจะเซอร์ไพรส์
เรา เราหลอกแกไม่ได้หรอกเพราะเราหาบ้านแกไม่เจอตอนเนี้ย
ไม่ถามคนแถวนี้ไงก็บางเขาก็ถามนี่นี่ถามรถถามว่า
ผม ผมผมส่งไปแล้ว
อ้าวเย่เหี้ย
ผมส่งไปแล้ว โอ้โหเหี้ยปลาหรือเปล่าเนี่ย
ถามถามได้ไหมนี่ถามถาม
ถามได้จอดถามกัน
นี่นี่มึงถามดิถามดิ พี่พี่เอามึงถาม
เปิด เปิดจ้า
อย่าทำเงี้ย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับตอนนี้เขามาหลงอยู่อ่างอ่างเก็บน้ำอยู่ เดี๋ยวเขาสิไปน้ำหาเพื่อนใหม่นะครับบ่รู้ว่าไปทางไหนเดี๋ยวสิถามคนไปเรื่อยๆนะครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ